สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
รถเก๋งมือสองนะคะ เป็นรถเก๋งบ้านๆค่ะ ราคาเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ สามารถนำไปใช้งานกันได้สบายค่ะทุกท่าน คันนี้นะคะ มิตซูบิชิซีเดียค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์สอง เกียร์ออโต้นะคะ ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท เครื่องยนต์หัวฉีด หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น ภาษี หกแปด เล่มเอกสารมีครบ ภาษีพรบปี หกแปด นะคะทุกท่าน สามารถใช้กันได้ยาวๆนะคะ รถยังสวยค่ะ สภาพภายนอกภายใน โดยรวมแล้วยังดูดีนะคะ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดลำปางค่ะ สามารถนัดดูรถได้แถวโรงพยาบาลมะเร็งลำปางนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถค่ะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่สนใจด้วย ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ